สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม นะ สอง กับ ห้า ตัวรอง ก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะ สาม ศูนย์ สาม สอง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สาม สาม สอง ห้า จับคู่ก็ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม สอง ห้า ห้า สอง นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ตัวรองก็คือ สาม กับ ห้า เราจับ สาม กับ เก้า ให้นะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า สาม ห้า เจ็ด เก้า สาม สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง เก้า สาม นะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือ แปด กับ หก ตัวรองก็คือ สาม กับ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด จับคู่ก็ เก้า หก สาม สามตัวนะ เก้า หก สาม หก หนึ่ง สาม หก สาม แปด หก สาม แปด หรือจะ หก แปด สาม ก็ได้นะ หนึ่ง หก แปด จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สาม สาม แปด แปด หก หก แปด หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่น เจ็ด กับ ห้า ตัวรองคือ หก กับ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า สี่ หก แปด หก แปด ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า ห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทาง วันนี้เราเน้น หก เจ็ด แปด เด้อวันนี้ เน้น หก เจ็ด แปด อย่าลืมจับทั้งสี่แนวทางนี้ตั้ง แล้วก็มาซื้อกันนะ จับคู่ไขว้ซื้อเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ